ก
เอารู้อยู่ ไอ้ก็ ไม่ได้ว่าอย่างนี้แหละบอลจุกแล้วรอกันเนาะ ฮะ นี่ยังก่อ
อิหยังก่อใหญ่
ยูกิ
จ้า
อยู่ในห้องหนูมีหมอนขางอยู่บ่
มีหมอนข้างสีน้ำตาล
กอดหมอนขางบ่ยามนอน
ก็ บ่กอดแต่ผ้ากอด
กอดถ้าผากอดยังอยู่บ่
ยังคันหายนี่ไห้เลยเด้ นอนบ่หลับแท้
โอ้ย ไอ้คือสิเศร้าไปหาฉีดโบท็อกซ์แล้วล่ะเศร้าไปหาแต่งรอแล้วล่ะ
เป็นยังไง
เฮ็ดเจ้าไงทรงมกคือผากอดหนูจังสิอยากกอด
ผ้ากอดหนูมันสะอาดอยู่
สะอาดอีหยังกุยมาคัก
กุยจังไหนมันเป็นกินเขาด้วยล่ะ
กินน้ำนมก็จังเด็กหน่อยหัวตะเกิดนี่แหม่ ตะโดนไปผ่าพื้นนี่
ตั้งแต่ฟอสาว ตอนนี้อยู่ม .4 แล้ว
จุดเริ่มต้นคือเอาผ้าพื้นนี้เฮ็ดหยัง
จุดเริ่มต้นคือมีผ้ากอดตอน อนุบาลสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าผ้าพื้นนี้เอาไปทำอะไรเอาไปซับน้ำมูกหรือว่าน้ำตาหรือว่าอะไร
ตั้งใจเอามากอดเลย
เอา
เพราะว่าคันแขวมัน ยังเหลียวเบิ่งยังสั่นไว้อ้ายเอาถามเบิ่งเอาอัน ลูกแม่ๆผู้ใดบ่มีผ้ากอดแน่เอา
เดี๋ยว ไอ้บ่